โอ้เอาอีกแล้วพี่น้องเลยพุ่นนะครับผมน้ำท่วมครับผมแม่ท่วมหน้าภูขาเลยพี่น้องเอ้ย ท่วมหน้าบ่าวสัมมะปีครับพี่น้องแต่ว่าอันนี้บ่แม่นของบ่าวสัมมะปีเลยครับเนี่ย เบื้องนี่ติดถนนครับพี่น้อง ติดถนนนี่ไปทางบ้าน มันเสียวน้อยครับมันเสียวใหญ่อยู่ทางนี้ นี่เบื้องน้ำพี่น้องของบ่าวสัมมะปีข้ามคลองไปนี่ครับผม ปูนต้นไม้หมดแล้วครับน้ำท่วมไปทางนี้บ่ได้ครับปกติไปทางคลองได้เลยพี่น้องไปบ่ได้เลย แหม ขวัญซ้ำดำพ้อยแต่น้อพี่น้องเอ้ย หนีเสียปะจระเข้ จักเสียจังใดดีเนาะพี่น้องธรรมชาติทำโทษธรรมชาติโหดเหลือเกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงๆครับขี่ขึ้นไปเทิงโคกพุ่นครับแล้วก็ไปต้นไม้พุ่น ไปเบิ่งว่าน้ำมันเข้าบ่ คือออกหมดแล้วพี่น้องปลาคิดว่า แต่ว่าปลาก็บ่ได้นั่นหรอกพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงหรอกมันเป็นปลาธรรมชาติแหละครับปลานิ่นก็หลายปลา หลายปลาอยู่พี่น้องเดี๋ยวที่ขึ้นไปเบิ่งทั้งโคกครับมันจะเป็นจังไดมันสิท่วมคักขนาดใดครับพี่น้องมาขึ้นเดี๋ยวเลยพี่น้องจังไดว่าท่วมอาลาดเลยไม่หนักขนาดเลยครับผม โอ้ความโชคร้าย สุดยอดเลยบ่ได้ออกมาเบิ่งหน้าครับออกมาวันเสาร์พี่น้องวันเสาร์ กะว่าสิซื้อปุ๋ยมาหว่านบ่ได้ครับ ไปมาบ่ได้หว่านจ้อยมึงดูพี่น้องหว่านเองเด้บัดนี้น้ำคักบัดนี้ <laughs> โอ้อีพ่ออีแม่เอ้ยครับ ปีที่แล้วก็ท่วมด้วยล่ะพี่น้องปีที่แล้วท่วมเดือนตุลา ปีนี้เดือนสิงหามาเลยพี่น้อง เรียบร้อยเลยพุ่นนะโอ้ยอัศจรรย์เนาะ เอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทั้งโคก นะถึงขึ้นไปทั้งโคกมาแล้วพี่น้องเหลียวเบิ่งลงมานี่เป็นจังไดครับวันนี้มันบ่ได้เห็นหน้า บ่าวสัมมะปิชัดเจนปานใดครับ นี่มากับบ่าวบิ๊กพี่น้องมื้อนี้โอ้โหบ่าวบิ๊กเป็นไงน้ำท่วมไหมครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วม เป็นไงน้ำท่วมแล้วเป็นไงอยากเล่นบ่ อยากเล่นว้ายไผสิให้เล่นเนาะ น้ำเลิกเด้อเนี่ยท่วมหัวพุ่นล่ะครับ
หมายถึงอยู่บ้าน
บ่เห็นฮอดยอดเขาพุ่นล่ะพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทั้งพุ่นพี่น้อง โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับปานทะเลแล้วบัดนี้หน้าผมเป็นทะเลไปแล้วครับพี่น้องหน้าผมกลายเป็นทะเลไปแล้ว หน้าบ่าวสัมมะปีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะต้นกล้วย ต้นยางนาก็สิเรียบร้อยบ่พี่น้องยางนาบ่น่าจะตายหรอกเนาะ ป่าคือสิไปเรียบร้อยมาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ท่วมอิ่มซิมเลยพี่น้องเอ้ยว่ามันคู่สูงๆเลยครับผม ขนาดคู่สูงๆเลยเนี่ย มันยังขนาดนี้เลยพี่น้อง
อยาก
จังไดดีละบาดเนี่ย
ลองลงอ่ะ
ลงไม่ได้หรอกครับท่วมหัว
ไปถึงลงตรงนี้
ท่วมหัวเลยครับผม
มาก
ท่วมหัวเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะปานทะเลครับผมเฮ็ดจังไดเอาบาดนี้ครับ จากคู่ที่เคยใส่เบ็ดนะพี่น้องเลยเบิ่งเลยนะครับแถวนี้ครับนี่นี่ละ ย่างเข้าไปให้พุ่นละพี่น้องจากขาดใส่จากมาจังใดครับพี่น้องเอ้ย นะวันเสาร์เนี่ยเขาก็ไปเบิ่งฝ่ายโนนท่านกันเขาก็เปิดได้ละพี่น้องเปิด แต่ว่ามันก็ตกขึ้นวันเสาร์ละพี่น้องตกแห้งตกคักครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเอาบ่เนี่ย3 มื้อ4 มื้อติลดบ่ล่ะครับปกติมันนี่4มื้อล่ะพี่น้อง4มื้อ
ดีใจเกิด
จังสิลดให้ครับผม พี่หล่อ กวนพี่บิ๊กแล้วพี่หล่อนั่นน่ะ ผู้ก็ขึ้นมาสิครับ ผู้ก็ขึ้นมาเลยพี่น้องผู้ก็ขึ้นมาหมานั่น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  คนก็อยากเล่นน้ำน้ำระเบิงส่งอ่ะ ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามโอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดเอาเฮ็ดจังไดเอาพี่น้องเบิ่งซอยกันดูครับผม
โดนอีก โดนตีไหมอ่ะ
นาเป็นทะเลไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นบ่าวของบ่าวสามปีผู้เดียวดอกพี่น้องหลายคนหลายเจ้าเนาะ ก็ธรรมดาล่ะครับผมธรรมชาติ ลงโทษ ธรรมชาติโหด เพราะว่าคนก็
เอ้ยอย่า
เฮ็ดถนนหนทางปิด
อย่า
ทางน้ำทางหยังหลายนะพี่น้องมันก็ธรรมชาตินะประมาณนี้แหละครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ ทางล่างก็ก่อสร้างถนนพร้อมพี่น้องก่อสร้างสะพาน เฮ็ดคลองนี่แหละ นะตามมันก็เลยเห็นน้ำไหลบ่สู่ออกน้ำล่ะครับส่วนหนึ่ง ครับส่วนนี้ก็ประมาณ นี้แหละครับพี่น้อง ผู้อย่าไปใกล้ตรงนั้นครับ หมามันรู้นะตรงไหนลึกไม่ลึกอะ แต่เราไม่รู้นะ ส่วนอันนี้ของ ตาครับพี่น้องทั้งนี้ก็เรียบร้อยกันเราบางช่วงอะ แต่ว่าโชคดีบ่าวสามปีเพราะท่านได้ใส่ปุ๋ยพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยเข้าครับ
อยากโดนตี
คันใส่นี่ อาจจะเสียหลายเสียหาย แต่ว่าถ้าเฮาบ่ใส่นี่ข้าวมันก็อาจจะแข็งอยู่แล้วพี่น้องครับผมเพราะข้าวแข็งมันน้ำยุบมันก็บ่เป็นหยังหลาย แต่ถ้าเฮาหว่านปุ๋ยไปแล้วนี่ข้าวมันก็สิอ่อนนะพี่น้องมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวเปื่อย อันนี้ต้องลุ้นกันพี่น้องว่าสิเกิดความเสียหายน้อยหลายปานใดครับ ต้องเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องคัน3มื้อ4มื้อคันมันลดลงมันก็ บ่ปานใดนะครับ แต่ว่าคัน หลังจากนั้นแล้วก็ เป็นอาทิตย์นี่ก็คือสิเรียบร้อยแล้วพี่น้องคือสิเน่าแล้วครับผม ปีที่แล้วก็ท่วมประมาณตุลาพี่น้องต้นตุลาช่วงม่านพอดีครับท่วมประมาณเดียวกันนี่แหละพี่น้องปีที่แล้วนะ
จะท่วมแล้ว
ตอนแรกว่าที่มาขุดน้ำระบายใส่สระพี่น้องอันนี้คือสิบ่ได้ขุดดอกครับ บ่ได้ขุดให้มันไหลเข้าสระ ก็สิให้มันประมาณนี้แหละครับมันไปเองยุบเอง นะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเอาบัดนี้ครับผม บ่าวสัมมะปีเล่นกับหมาพี่น้องคือสิมีความสุขหลาย เดี๋ยวออกมาให้มาหน้าครับ อยากออกมาแตะโดนแล้วพี่น้องบ่ให้พามาจักเที่ย ย้อน ทางมายากนำแน่ล่ะครับคันขึ้นเทิงโคกคันฝนตกนี่มายากครับพี่น้องแค่แน่แต่ดินแก่นๆล่ะครับผม มาสิบ่ท่วมในปีนี้ก็ได้ท่วมเนาะ
กระโดด
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผม
ว้าว
โอ้มีป่าอยู่พี่น้อง ป่าพระท่านนี่ออกจากสาปานนี้แล้วครับมันสวบไล่กินปลาน้อยอยู่นะปลาน้อยเขามาหลายแล้วพี่น้องแม่พุ่นนะ
ว้าว ไม่อยาก
เอา
ไปบ้านแล้วกันไป
ออกไปก็ไปแพร่ละพี่น้องแพร่ก็กลับขึ้นมา ออกมาเก่าละเอา
อยากเดินไหม
อันนี้ถือว่าให้สูงแล้วเด้อพี่น้องเนี่ยข้างในสูงเติบแล้วเด้อครับเนี่ยให้นี่ สูงกว่าระดับแต่กันปานนั้นก็ยัง เห็นแต่ยอดหญ้าพี่น้องยอดเขาบ่เห็นครับผม ปานทะเลแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งทะเลเด้อครับผมทะเล ไม่ต้องไปเที่ยวไสหรอกครับเหมารถมาพี่รถพี่น้อง แต่ว่าก็สิเป็นคือกันทุกพื้นที่แหละพี่น้องครับเอาให้กำลังใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมผู้ใดที่ประสบ อุทกภัยเนาะ ครับขนาดบ่แม่นพายุเด้อพี่น้องเนี่ยเป็นแค่ย่อมๆซื่อได้เนี่ยครับยังท่วมขนาดนี้ ถือว่าเป็นพายุเข้ามาที่ซ้ำใดพี่น้องเอ้ย สิได้กินบ่เข้าปีนี้ครับผม ครับนี่คือสภาพพี่น้อง ยามแลงครับยามแลง นะออกมาเบิ่งหน้าล่ะพี่น้องครับ มานี่